สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 440 แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 440 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บสะสมนะคะคุณท่านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ มีทั้งหมด 26 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้ของท่านเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะจัมโบ้รุ่นที่ 1 นะคะคุณท่านหรือจะเป็นรายการที่ 789 นะคะ เป็นพระสมเด็จแต่ละพิมพ์นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีพิมพ์ไหนเก็บรีบเลยนะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้นะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ท่านใดจองทันได้รายการไหน หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 089 192 7153 089 192 7153 นะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน วันนี้นะคะอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ ท่านใดว่างมารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะหมายเลข1ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะคะ วัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ พระปิดตาจัมโบ้ค่ะท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ องค์นี้ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ หนูขอแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญานะคะ ในสภาพเดิมๆมาพร้อมกล่องเดิมของท่าน ไม่ได้เอาอะไรออกนะคะ ได้มาสภาพอย่างไรวันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับคุณท่านเลยนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นที่1นะคะท่าน รุ่นแรกนะคะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ เนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อพระท่านชัดค่ะ รายการนี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยแบ่งปันเลยค่ะท่านที่300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ EP นี้เป็น EP พิเศษนะท่าน ปล่อยให้กับคุณท่านเลยนะคะ ต้นเดือนแล้วนะคะ ต้นเดือนปล่อยให้กับคุณท่านนะคะ EP สุดท้ายแล้วนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะท่าน เฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีกันค่ะ พระบ้านนะคะท่านปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่2นะคะ รายการนี้เป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเช่นกันนะคะ เป็นจัมโบ้ค่ะท่าน องค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะคะ สังเกตเนื้อผงเกสรนะท่าน เนื้อองค์พระนะคะจะออกสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ใต้ฐานนี้ฝังตะกรุดด้วยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะท่านได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะ วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ แบ่งปันเลยนะคะ300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะท่านนี่ค่ะด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ ท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3นะคะ หมายเลข3วันนี้ค่ะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะรายการนี้นะคะ องค์นี้ค่ะท่านอักขระท่านชัดนะคะวัดประดู่ฉิมพีนะคะตัวอักษรด้านหน้าของท่านเนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมนะคะคราบกุขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะตุ๊กตาใหญ่รายการนี้แบ่งปันเลยนะคะวันนี้นะคะ300 บาทค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะท่าน นี่ค่ะด้านหลังเป็น หลังยันนะนะคะจัดส่งให้ฟรีนะคะท่านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะท่านใดไวนะคะย่อมได้ไปครอบครองของท่านวันนี้ปิดกันให้ทันแย่งกันให้ทันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่4ค่ะหมายเลข4วันนี้นะคะเป็นพิมพ์สังกระจายค่ะของหลวงปู่โต๊ะพระสังวรพิมลเช่นกันนะคะ สังกระจายรายการนี้ไปเลยนะท่านขอจบที่300 บาทเท่านั้นค่ะ300 บาทนะท่านวันนี้เน้นไวเน้นให้ทันกันนะคะออกไวนะคะท่านวันนี้นะคะออกไวๆเลยนะคะ พิมพ์พระสังกระจายนะคะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ หลวงปู่โต๊ะท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นไหนเก็บได้เก็บนะคะและยิ่งพิเศษนะคะท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้ค่ะเป็นหลวงปู่โต๊ะแผ่เมตตาปลุกเสก5ไตรมาส2521ถึง2522นะคะวัดประดู่ฉิมพีเช่นกันค่ะองค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะท่านหรือเรียกกันว่าเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะคะ มวลสารดั้งเดิมเลยนะท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะ เห็นรายละเอียดองค์พระท่านชัดค่ะปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ300 บาทค่ะท่าน จัดส่งให้ฟรีนะคะราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะท่านดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ของท่านมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะหมายเลข6วันนี้นะคะเป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะพระสมเด็จพระญาณสังวรนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเช่นกันค่ะท่าน องค์นี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทเท่านั้นนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะท่านมวลสารดั้งเดิมนะคะท่านดูคราบนะคะพระกุเก่าเก็บสะสมเลยนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะรายการนี้นะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะเป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะท่าน รุ่นนี้นะคะ 300 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 7 นะคะ หมายเลข 7 วันนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะคะ พิมพ์ฐานแซมนะคะ รายการนี้นะคะ ท่านใดที่พลาดใน EP ก่อนๆนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันองค์สุดท้ายแล้วนะท่านพิมพ์ฐานแซมนะคะ เก็บได้เก็บกันค่ะท่าน นี่ค่ะ มวลสารดั้งเดิมนะคะท่านจะเห็นลายเส้นนะคะ ลายเส้นแตกตามธรรมชาติเลยนะคะ พิมพ์ท่านยังชัดนะคะ ท่านใดมองหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ หนูแนะนำองค์นี้เลยนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ คุณท่านดูด้านหลังกันค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ รีบเลยนะคะ หากศรัทธาถูกใจองค์ไหนนะคะคุณท่าน รีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 8 ค่ะ หมายเลข 8 วันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะคะท่านจำพิมพ์ให้ดีแล้วก็จำหมายเลขให้ดีนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีค่ะ เปิดแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทของท่านวันนี้เน้นไวนะคะ ออกไวนะคะท่าน สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ทุกองค์ค่ะท่านพิมพ์สวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะอยู่ในกล่องนะคะ กล่องแดงกำมะหยี่นะคะ เจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดีมากๆค่ะท่าน วันนี้ไปเช่าเหมามานะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บนะท่าน บ้านหลังนี้นะคะ มีแต่ของสวยๆของงามๆนะคะท่าน วันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับลูกค้าช่องปัญญากันเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ หมายเลข 9 วันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ค่ะท่าน เป็นพิมพ์นิยมเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะท่านสนใจพิมพ์ไหนแจ้งนะคะ หากวันนี้ท่านสนใจรับหลายพิมพ์รับหลายองค์นะคะ รวมกันได้นะท่านมีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ ลดได้นะท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ค่ะท่าน สวยทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้นะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 10 นะคะ หมายเลข 10 วันนี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ 7 ชั้นค่ะ เปิดให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ราคาแบ่งปันนะท่านขอจบที่ 400 บาทค่ะ วันนี้นะคะบอกก่อนนะคะ ท่านใดไวนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะ ย่อมได้ของดีไปครอบครองแน่นอนค่ะท่าน นี่ค่ะพิมพ์เกตชัยโยนะคะ พิมพ์ฐานท่านชัดนะคะ ลายเส้นนะคะท่าน พิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้กันที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ หากศรัทธานะท่านไม่ควรลังเลนะคะ จองให้ทันปิดกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 11 ค่ะ หมายเลข 11 รายการนี้เป็นพิมพ์ปกโพนะท่านพิมพ์ปกโพนะคะ แบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทค่ะท่าน พิมพ์ใบปกโพนะคะ จะเห็นใบปกโพชัดนะคะท่าน นี่ค่ะ เอกลักษณ์เลยนะคะ ที่จำกันได้เลยนะคะ ใบโพนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะท่าน พิมพ์ใบโพนะคะ ไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่าน สวยสมบูรณ์ทุกองค์เลยนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 12 นะคะ หมายเลข 12 รายการนี้เป็นอนุสรณ์ 100 ปี สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะคะ วัดระฆังโฆสิตารามค่ะท่าน องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จ 100 ปีของท่านดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีสัญลักษณ์วัดระฆังนะคะท่าน วันนี้ค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ สมเด็จ 100 ปีนะคะ แบ่งปันให้เลยนะท่านที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ จองให้ทันปิดกันให้ทันค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะท่าน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ บางขุนเทียนกรุงเทพค่ะ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ 350 บาทค่ะ 350 บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อชินตะกั่วนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ 350 บาทเท่านั้นค่ะ แนวท่านด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 14 ค่ะ หมายเลข 14 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเช่นกันเนื้อชินตะกั่วนะคะ วัดโคนอนนะคะท่านภาษีเจริญกรุงเทพนะคะ เป็นเนื้อชินปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ แบ่งปันเท่ากันเลยนะคะ 350 บาทค่ะ 350 บาทนะคะท่านเฉพาะ EP นี้ EP สุดท้ายแล้วนะคะ EP เดียวนะคะ ปล่อยแบ่งปันค่ะท่านต้อนรับต้นเดือนกันนะคะ นี่ค่ะด้านหลังคุณท่านต่อโค้ดนะคะ 350 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาท่านมากันที่รายการที่ 15 ค่ะ หมายเลข 15 วันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะปลุกเสก3ไตรมาสของท่าน องค์นี้ของท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านเนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมนะคะท่านดูเนื้อนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันที่ 350 บาทค่ะ 350 บาทนะคะ จัดส่งให้กับคุณท่านเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะท่านหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะนะคะท่านดูมวลสารนะคะ เส้นผงเกศานะคะ พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ 350 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 16 นะคะ หมายเลข 16 วันนี้นะคะท่านเป็นกำไลนะคะ หรือเป็นตะกรุดนะคะท่าน กำไลเส้นนี้นะคะ มาพร้อมเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะท่าน พระครูญาณวิลาสหรือหลวงพ่อแดงนะคะ อายุนะคะ 82 ปี เหรียญปี 2503 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เส้นนี้ท่านใดศรัทธานะคะสายเครื่องรางนะคะ มาพร้อมเหรียญของท่านแค่เหรียญก็สวยมากๆเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ 450 บาทค่ะ ขอจบที่ 450 บาทนะท่านนะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หาเส้นแบบนี้ที่ไหนกันไม่ได้แล้วนะท่านมาพร้อมเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญเก่าเดิมเลยนะคะ ท่านใดดูเป็นนะคะ ย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 17 ค่ะ หมายเลข 17 วันนี้นะคะ เป็นกำไลเช่นกันนะคะท่าน มาพร้อมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกปี 18ของท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญท่านสวยนะคะ หน้าเหรียญท่านคมชัดค่ะ มาพร้อมกำไลเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะท่าน เนี่ยค่ะค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างนะคะ ของหลวงพ่อเกษมนะคะ 450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 18 ค่ะ หมายเลข 18 รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเช่นกันนะคะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้ค่ะ เป็นจัมโบ้รุ่นที่1นะท่าน ท่านใดศรัทธารายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ EP เดียวนะคะท่านวันนี้เท่านั้นนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ แบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ที่รับชมช่องปัญญากันนะคะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าค่ะ ถัดมานะคะมาที่รายการที่ 19 ค่ะ หมายเลข 19 วันนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดของท่านวัดช้างให้นะคะ คุณท่านนะคะมั่นใจได้เลยนะคะ พระที่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะท่าน วันนี้นะคะ เป็นพระกล่องเดิมๆทุกรายการค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทของท่านวันนี้เน้นไวออกไวเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันของท่านไม่ควรพลาดเลยค่ะ ให้ชมด้านหลังกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน รายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 20 ค่ะ หมายเลข 20 ค่ะ วันนี้เป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรนะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเช่นกันของท่าน แบ่งปันเลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะท่าน อนุสรณ์สร้างโรงเรียนของหลวงปู่โตนะคะ 300 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 21 นะคะ หมายเลข 21 รายการนี้ของท่านเป็นหนุมานนะคะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามของท่าน เป็นหนุมานนั่งชานเขานะคะ ตัวหนุมานเป็นทองเหลืองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบของท่าน แบ่งปันเลยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทนะคะ รายการนี้ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 22 ค่ะ หมายเลข 22 รายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่าน องค์นี้คุณท่านดูมวลสารนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมค่ะ ได้พระสมเด็จไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบพร้อมหัวห่วงเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 23 ค่ะ หมายเลข 23 รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนค่ะท่านที่ระลึกหลวงปู่หมุนนะคะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ปล่อยเลยนะคะที่ 300 บาทพร้อมส่งค่ะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 24 ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ ฝั่งหมุดนะคะท่าน 3 ดอกนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านฝั่งหมุดนะคะ 3 ดอกด้วยกันค่ะ แบ่งปันเลยนะคะที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน โอกาสพิเศษเลยนะคะ ปิดให้ไวจองกันให้ทันนะคะ EP นี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 25 ค่ะ หมายเลข 25 รายการนี้เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะท่าน รายการนี้นะคะได้รับพระขุนแผนไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุด 1 ดอกของท่านหลังยัน 5 นะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 26 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยพระสมเด็จนะท่าน เป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ ด้านหลังเป็นยันหลวงพ่อแดงค่ะ อักขระตัวหนังสือท่านชัดท่านเลี่ยมกรอบเลยนะคะ รักษาสภาพองค์พระให้คงอยู่สวยสมบูรณ์นะท่าน เป็นเนื้อแดงด้วยนะคะ เนื้ออิฐแดงนะคะ นี่ค่ะ สมเด็จหลวงพ่อแดงนะคะ ขอแบ่งปันเลยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089 192 1927153 089-1927153 จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนได้ในวันนี้ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญาเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระดีๆ พระบ้านนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมได้พิจารณากันอีกนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอด ID ไลน์ที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ หนูจะส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ